สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเมนูสุขภาพค่ะ ซึ่งผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็ทานดีนะคะ จะเป็นสมูทตี้สูตรดีท็อกค่ะ ซึ่งหลายคนยังไม่รู้จักผักตัวนี้นะคะ ผักตัวนี้เลยค่ะ ผักเคลค่ะ หรือคะน้าใบหยิกนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะจะเป็นใบเขียวๆหยิกๆค่ะ เราเรียกว่าเคลนะคะ หรือว่าคะน้าใบหยิกนะคะ ซึ่งในประเทศไทยก็มีค่ะเป็นผักของเมืองนอก แต่ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกไม่ได้นะคะ เราปลูกได้ค่ะ ก็นี่นะคะรูปก็จะตามนี้ค่ะ แล้วก็พี่ก้อยก็สั่งเมล็ดมันมาปลูกแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่ก้อยจะให้ดูนะคะ เมนูจากผักเคลนะคะ ซึ่งเป็นผักที่หลายคนนะคะลองเข้าไปอ่านดูนะคะ เป็นผัก superfood นะคะ ซึ่งโปรตีนสูงมากกว่าผักชนิดอื่นค่ะ แล้วไฟเบอร์สูงกว่าผักโขมด้วยนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นราชินีของผักเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำสูตรสมูทตี้ซึ่งกินง่ายมากๆเลย แล้วก็ดีท็อกสารพิษจากร่างกายนะคะ โอเคนี่นี่นะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ ไม่เหม็นเขียวด้วย ที่สุขภาพของพี่ก้อยวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ ผักเคลนะคะ นี่นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ มีขายที่ท็อปนะคะ จะเป็นโซนผักนะคะ ที่อยู่แต่เป็นผักออร์แกนิกนะคะอันนี้พี่ซื้อผักออร์แกนิกมา ก็ถุงหนึ่งเนี่ยซึ่งแพงมากเลยสองร้อยพี่ก้อยก็เลย พอทานครั้งแรกเนี่ยพี่ก้อยชอบมาก แล้วก็เลยติดใจ แล้วก็เลยไปหาความรู้แล้วก็สั่งเมล็ดมันนะคะ เนี่ยค่ะเมล็ดมันมาปลูกมาทำแปลงปลูกผักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปนะคะ จากผักประเภทนี้นะคะ ซึ่งแนะนำมากๆเลยแล้วก็มีสารต้านมะเร็งด้วยนะคะโอเค สูตรของเรานะคะก็จะมีผักเคล มีเสาวรสนะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าพอดีพี่อยู่ในตู้เย็นยังไม่ได้เอาออกมานะคะ เราใช้น้ำเย็นแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็นี่ค่ะ น้ำเชื่อมแคลอรี่ต่ำน้ำเชื่อมอากาเวซึ่งพี่ก้อยมีอยู่นะคะ โอเคทำกันเลยง่ายมาก พี่ก้อยก็จะใส่ผักเคลนะคะ ไปสักประมาณหนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็ จะใช้เสาวรสนะคะ เราใช้เสาวรสสี่ลูกนะคะ เสาวรสให้เลือกลูกที่ให้เลือกที่ว่า มันดำๆหน่อยนะคะ มันจะหอมนะคะ แล้วก็หวานนะคะเราก็จะใส่เสาวรสนะคะ มันจะมีรสชาติ เปรี้ยวแล้วก็หอมแล้วก็หวานนะคะเปรี้ยวอมหวานนะคะเสาวรส นะคะเราก็จะใช้มะนาวอยู่ที่ สองถึงสาม ลูกนะคะ สูตรดีท็อกซ์ซึ่งดีมากๆเลยค่ะผักชนิดนี้นะคะพี่ก้อยชอบมากพอไปอ่านสรรพคุณนะ คือ ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งด้วยค่ะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ โอเคแล้วก็บีบมะนาวใส่เลย ไปนะคะเราจะใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ ต่อไปนี่นะคะน้ำเชื่อมอากาเว่ค่ะ พอดีหมดแล้วจะหมดแล้วพี่ก็ก้อยก็ใส่ไปหมดเลย โอเคหมดพอดีแล้วก็น้ำแข็งค่ะก็ใส่น้ำแข็งนะคะ พอดีที่บ้านมีก้อนใหญ่ โอเคไปปั่นกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ว้าว อืม เรามาชิมกันเลย อืมไม่เหม็นเขียวผักเลย นี่ อืม อร่อยค่ะ สูตรนี้พี่ก้อยได้จากที่ไหนรู้ไหมคะ ได้ที่ร้านออร์แกนิกที่เซ็นทรัลเวสเกตเขาขายผักตัวนี้ค่ะขายผักเคลแล้วก็ผักออร์แกนิกที่หายากทั้งนั้นนะคะทีเนี้ยพอดีพี่ก้อยไปซื้อต้น fig ต้น fig แล้วก็ไปเจออ่ะเขาเรียกอะไรนะแล้วก็ร้านนี้ก็ขายแบบต้นไม้หายากอย่างเช่นต้นอ่าชื่ออะไรนะกัญชาแมวอะค่ะต้นกัญชาแมว cat อะไรนะเดี๋ยวต้องถามน้องควีนน้องควีนชื่ออะไรนะ ต้นกัญชาแมวอะ catnip ค่ะซึ่งเป็นต้นไม้ซึ่งไม่ค่อยมีนะคะก็คือเนี่ยพี่ก็ไปซื้อผักซื้ออะไรมาแล้วก็ไปซื้อเมล็ดผักกับเขาด้วยนะคะนี่ อร่อยมากๆ เด็กก็กินได้เดี๋ยวไปให้น้องควีนกินกัน ข้าวอยู่ทำต้มยำกุ้งให้กินอ่ะน้องควีนชิมซิ น้ำผักเคลที่หนูบอกว่าอยากกินอ่ะกับเสาวรสแล้วก็มะนาวแล้วก็แม่ก็ใส่น้ำเชื่อม ชิมเนี่ย กินได้ไหม อร่อยไหมลูก
อร่อย
รสชาติเป็นไงไม่เหม็นเขียวเนาะ
อืม
อ่ามันมีเสาวรสไงเสาวรสแล้วก็มะนาว อืมก็มันเปรี้ยวเสาวรส แต่มันก็หวานด้วยไง กินดีมากๆเลยลูก อร่อยไหม โอเคเดี๋ยวเราไปทำอีกสูตรหนึ่งเลยอ่ะน้องควีนไว้กินเลย โอเค ก็รู้คุณสมบัติของผักเคลแล้วนะคะช่วงนี้ก็ก้อยก็ปลูกผักเคลก็จะมาแนะนำเมนูนะคะหรือถ้าใครนะคะอยากจะลองนะคะลองไปหาซื้อดูนะคะพี่ก้อยแนะนำมากๆเลยมันเป็น superfood ที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพนะคะร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงต้านโรคภัยค่ะไว้มาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ